พร้อมไหมครับ สวัสดีครับผมพิเชษฐ์ อินบางครับ วันนี้ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับก็จะมา ขอโทษสโมสรศรีสะเกษ FC นะครับแล้วก็ประธานสโมสร คุณธเนศ เครือรัตน์นะครับ เรื่องที่ข่าวมันออกมาครับ มันอาจจะมีการเข้าใจผิดนะครับ ผม ก็ต้องกราบ เรียนขอโทษจริงๆครับ ว่าผมไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับก็คือแบบ ตั้งใจออกมาขอโทษจริงๆครับก็อยากให้คุณธเนศ เครือรัตน์นะครับ ได้พิจารณา คำที่ผมพูดออกไปนะครับก็อยากให้ เมตตาด้วยครับว่าผมก็ยังอยากจะเล่นฟุตบอลไปอีกนานครับ แล้วเรื่องที่ข่าวมันออกมาที่มันบอกว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็คือ ผมไม่ได้ตั้งใจที่แบบจะออกมาพูดแบบ แก้ข่าวอะไรนะครับผมยอมรับผิดครับเรื่องที่มันผ่านมาแล้วก็ อยากจะขอแก้ตัวครับกับสโมสรก็ เลี้ยงดูปูเสื่อผมมาอย่างดีครับแล้วยังดูแลเอาใจใส่ผมตลอดครับ ผมก็ไม่มีอะไรพูดมากครับก็อยากจะ ขอบคุณครับกับสสครับคุณธเนศ เครือรัตน์นะครับแล้วก็ประธานด้วยนะคุณคณิตด้วยครับก็อยากให้พิจารณาด้วยครับ ที่ผมออกมา ขอโทษครับ ความจริงมัน ผมอยากจะออกมาขอโทษนานแล้วครับก็ แต่ไม่มีโอกาสถ้าผมมีโอกาสผมก็ได้ไปศรีสะเกษผมก็จะกราบไปขอโทษด้วยตัวเองเลยครับ ก็ผมก็ไม่มีอะไรพูดมากครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับที่แถลงข่าวออกมาวันนี้ครับ ก็อยากให้สสพิจารณาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ